สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกแปด นำเสนอเอ่อ วิธีการต่อ Buck Converter Step Down Buck Converter สาม สายนะครับ ตัวนี้เป็น Step Down Buck Converter ที่รับไฟเข้ามาได้ตั้งแต่ สี่สิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อย โวลต์ ดี ซี กระแสตรง แล้วก็จ่ายไฟออกค่อนข้างจะคงที่ตามสเปคที่ สิบสอง โวลต์บวกลบ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ จ่าย จ่ายกระแสสูงสุดได้ สิบ แอมป์นะครับ สิบ แอมป์นะ ทีนี้ลุงก็ต่อใช้ switching power supply สี่สิบแปด โวลต์ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟ สายสีดำเนี่ยนะครับ ก็คือสายลบ ก็คือดำเนี่ยคือ B black ก็คือสาย input ลบนะครับ สายสีแดง red นะครับ สีแดงเนี่ยนะครับ red เนี่ยนะครับ ก็คือ R R ก็คือสายบวก input นะครับ ส่วนสายสีเหลืองนะครับ สีเหลืองตรงนี้ก็คือสายที่จ่ายไปยังโหลด เอ่อ เป็นสายบวกนะครับ output ต้องใช้ คู่กับสายสีดำนะครับ เนี่ย ใช้คู่กับสายสีดำนะ ก็การใช้เนี่ยสายสีดำกับสายลบ ก็คือวัดความต่างศักย์ระหว่างสายสีดำ กับสายสีเหลืองเนี่ยจะได้ นะครับ จะได้ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะ ก็คือเกินสเปคมานิดนึง แต่ว่าเกินไม่มากหรอก ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะของจีนราคาถูก เราจะไปเอาความแม่นยำเป๊ะๆ แบบของไทยเนี่ย คุณภาพสูงคงไม่ได้ เพราะราคาต่างกันประมาณ สี่ห้า เท่านะครับ ประมาณนั้นนะ แต่พูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ตัวนี้ลุงใช้ในการขับตัว Solid State Relay ซึ่งกินกระแสต่ำมากนะครับ ก็น่าจะทนทาน เพราะตัวนี้มัน เอ่อหลักกักเลย <laughs> ตัวใหญ่ ใหญ่กว่า Solid State Relay ประมาณ สาม เท่านะครับ ก็ไม่น่าจะพังนะ อ่า ถึงแม้ว่ามันจะโหลยถ้วยไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ อ่า สามารถที่จะนำไปใช้ลด อ่า โวลต์ ดี ซี สูงๆ เช่น สี่สิบแปด โวลต์ หรือมากกว่านี้ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย โวลต์เนี่ย ให้ drop ลงมาให้ต่ำลงมาเหลือแค่ สิบสอง โวลต์ เพื่อจะนำมาใช้ในระบบควบคุมทางไฟฟ้า นะครับ เช่นหน้า contact ต่างๆ และเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าวัด โวลต์มิเตอร์ วัดอัตราวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ควบคุมโวลต์ ควบคุมแอมป์ เป็นตัวไมโครโปรเซสเซอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะนะ ใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการถวายเป็นพุทธบูชา ให้แก่สถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตาราม ที่ถ้ำบัวเชียงดาวแล้วก็ที่รักไทยแม่ฮ่องสอนนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ ท่านทั้งหลายที่ได้เข้าร่วมโครงการบริจาคทรัพย์ตามกำลังศรัทธาให้แก่โครงการนี้เพื่อให้ ลุงได้มีโอกาสทำงานแล้วก็ถวายสิ่งของต่างๆเครื่องใช้ต่างๆเป็นไทยทานนะครับให้แก่ให้แสงสว่างและพลังงานแก่สถานปฏิบัติธรรม ที่กล่าวถึงด้วยนะขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสุขความเจริญได้ดวงตาเห็นธรรมเจริญด้วย โลกธรรมสี่ตามสมควรต่ออัตภาพนะครับ สวัสดีครับ